สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสาร์5นะครับ วันอังคารแบบนี้ก็จะมาเจอผมแล้วก็พี่บอย
ครับ
ในเสาร์5ผ่าดวงคนดัง
ก็จะมีคนดังมาหมุนเวียนสับเปลี่ยนมาให้เราได้พูดคุยได้รู้เรื่องราวของเขา
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ดีสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ แล้ววันนี้ก็เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่ไม่ธรรมดาด้วย คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
แล้วยังไงครับพี่เอ
เขาเป็นนิตยสารเซียนตั้งฉายาให้เขาว่าเป็นหมอดูเทวดา
โอ้ไม่ธรรมดานะฮะ
หรือว่านอสตราดามุสเมืองไทยเลย
ฮะจริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหของเขาแรงขนาดนั้นเลย
แน่นอนครับเขาเป็นนักโหราศาสตร์
ครับ
ที่มีการดูดวงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
คือ แล้วเขาบอกว่ารู้สึกว่ามีการประยุกต์อะไรหลายๆอย่างหลายๆศาสตร์เข้ามารวมอยู่ในเป็นแบบฉบับของเขาอะน่าสนใจเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ น่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปชม VTR กันครับ
ครับ
และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับอาจารย์บารมีธรรมบันดาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ชื่อเก๋นะ
โห ชื่อบารมีธรรมบันดาล
อือฮึ
จุดเริ่มต้นของชื่อนี้คือคุณพ่อคุณแม่ตั้งมาตั้งแต่เกิดเลยครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อที่เปลี่ยนขึ้นมาใหม่ทั้งชื่อแล้วก็ทั้งนามสกุลนะครับ
ทำไมอาจารย์ถึงเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยน
เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเจอปัญหาชีวิตอย่างหนักนะครับ
อืม
ทั้งล้มละลายทั้งความรักมีปัญหา
ก็เลยต้องเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนให้กลายเป็นคนใหม่ครับ
เดี๋ยว เราจะต้องขุดคุย
อันนี้นิดนึง
<laughs> เรื่องนี้ว่าทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นต้องเปลี่ยนชื่อถึงกับต้องเปลี่ยนชีวิตแล้วเปลี่ยนชื่อก็ชีวิตก็เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ้าว เกิดอะไรขึ้นใช่ครับ อืม
ผมบล็อกเรื่องการเงินการงานความรักไว้ในชื่อมันก็ช่วยส่งผลให้เรา
อ๋อ
ก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
แสดงว่าที่อาจารย์บอกมาคือตัวพยัญชนะตัวอักษรสามารถ
อือฮึ
บ่งบอกการเงินความรักการเดินทางการงานได้หมดเลย
ใช่
อาจารย์
ทุกอย่าง
เราสามารถ
ชี้นำได้เหมือนกันนะฮะอาจารย์
ใช่ครับเรา
อืมโอ้
อือฮึ
สามารถใส่ดวงดาวในสิ่งที่เราต้องการอย่างคนนี้เขามีปัญหาเรื่องความรัก
ครับ
เวลาเราเปลี่ยนให้ลูกค้าเราก็ถามว่าคุณต้องการเอาการเงินการงานความรักอะไรขึ้นหน้าถ้า
อืม
อืม
ต้องการความรักเราก็ใส่เขาให้
ครับ
อืม
อ๋อ
เน้นได้ด้วยใช่ไหมความรักนำ
เน้นได้ครับ
โอ้โฮ
หรือว่าการเงินนำ
ใช
ก็แล้วแต่อ๋อครับผม
่
อาจารย์เป็นโหราศาสตร์มากี่ปีแล้วครับอาจารย์
10 ปีครับผม
10ปีแต่ก่อนหน้า10ปีที่อาจารย์จะเป็นนักโหราศาสตร์อยากรู้มากเลย
อืม อืม ก็ถือว่าไม่นานนะ10 ปีนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้อาจารย์ทำอะไรมาก่อนครับก่อนที่จะมาเป็นนักโหราศาสตร์
สมัยก่อนเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทเกี่ยวกับวงการการเมนต์เสื้อผ้าครับ
อืมครับ
ทำเสื้อผ้ามาก่อน
ครับผม
อ๋อครับผม
คือหน้าที่ที่อาจารย์ต้องดูแลนี่คือเกี่ยวกับอะไรกับเสื้อผ้า
อือฮึ
ก็เกี่ยวกับฝ่ายบริหารเกี่ยวกับการตลาด
ครับอาจารย์ ครับ
เกี่ยวกับการตลาดแล้วก็กระจายร้านค้าไปยังทั่วประเทศเนี่ยฮะ
อือฮึ
ผมว่าพี่เอไม่ใช่ธรรมดาแบรนด์ชั้นนำสมัยเมื่อ10 ปีก่อนที่อาจารย์ดูแลก่อน
ใช่ เมื่อ 20 ปีก่อน 10กว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ที่อาจารย์ดูแลอยู่ก็คือค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ที่แบบคุ้น
มีชื่อเสียงอะคนรู้จักรุ่นเราอะรู้จัก
คุ้นหู แล้วธุรกิจเป็นไงบ้างครับอาจารย์ช่วงนั้น
ช่วงนั้น
ธุรกิจก็ค่อนข้างบริษัทก็เติบโตมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับอยู่มา13ปีครับ
อยู่ในบริษัทนี้เป็นผู้จัดการมา13ปี
ครับ
13ปีครับก็ออกมาเปิดธุรกิจเกี่ยวกับวงการผ้าไหม
อ๋อครับ
ก็อยู่ใน
ครับ
เรื่องเสื้อผ้าอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เปิดที่ตอนนั้นเปิดที่ไหนครับอาจารย์
ครับผม
เปิดที่สวนจตุจักรครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็ตอนนั้นเนี่ยก็เปิดอยู่เสาร์อาทิตย์ที่สวนนี้จะขายกันแค่เสาร์อาทิตย์เดือนหนึ่งก็ขายได้4 อาทิตย์8วัน
อือฮึ 8วัน ครับผมอือฮึ
ครับ
ครับผม
รายได้
ก็ลองตลาดอยู่2เดือนก็ติดตลาดก็มีรายได้หักแล้วกำไรเดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ใช้เวลาแค่2เดือน
2 เดือนติดตลาด
จอตลาดจนถึงได้เดือนละ100,000 บาท
ครับ
บางคนธุรกิจเริ่มต้นน่ะคือต้องเข้าใช่มันจะไม่เยอะแล้วมันจะรู้สึกว่า
มันจะไม่เยอะขนาดนั้นนะ
ต้องยอมขาดทุนในช่วงแรกๆใช่ไหมเวลาทำธุรกิจบางอย่างแต่นี่อาจารย์เดือนแรกๆ2เดือนแรกก็แสนกว่าบาท
อืม อืม
ติดตลาด
อาจารย์ทำยังไงฮะ
อืม
ก็มีการแจกนำบัตร
ช่วงนั้นคือในธุรกิจเสื้อผ้านี่ที่จตุจักรไม่นิยมแจกนามบัตรกัน
ใช่ยังไม่นิยม
อันนั้นอาจารย์เป็นคนที่เริ่มตั้งแต่รุ่นบุกเบิกในการแจกนามบัตรเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับถูกต้องครับ
แต่ไม่ธรรมดา
แต่ นามบัตรของอาจารย์ไม่ธรรมดายังไงพี่บอยให้อาจารย์เล่าดีกว่า
มียังไงบ้างครับอาจารย์นามบัตรของ
อ่าฮะ
คือนามบัตรตรงนี้เนี่ยเรามาใช้ปลุกเสกด้วยคาถาอาคมก็คือปลุกเสกด้วยคาถาเสริมทรัพย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ
อาจารย์ ฮ่อ
อาจารย์เล่นของนะ คือเอานามบัตรมาแล้วก็มาสวดมนต์ที่หิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยเหรออาจารย์หรือว่าไง
<laughs>
ไว้ที่ฝ่ามือแล้วก็สวดครับ
ครับ แล้วก็ขออธิษฐาน
ครับ
อาจารย์
อ๋อ
อธิษฐานสวดวนไปเรื่อยๆครับคาถาบทนั้น
อ๋ออาจารย์ไปทราบ
ครับ
คาถาบทนี้ได้ยังไงครับอาจารย์
ต้นตำรับเนี่ยคาถาบทนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อปานที่เขา เกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะซึ่ง
ครับ
อืม
คนสวดคนแรกเนี่ยเขาสวดจนกระทั่งร่ำรวยแล้วก็เล่าต่อกันมา
อืม
อืม
มีประวัตินะคาถานี้สั้นหรือยาวครับอาจารย์
3-4 บรรทัดครับไม่ยาว
อ่ะลองนิดนึงลองนิดนึงให้คุณผู้ชม
กำลังจะบอกว่าขอนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์ฝากทาง
ขอนิดนึงให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ก็ตั้ง
รายการ
เผื่อเอาไป
นะโม3จบแล้วก็สวดว่าพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะรอบเดียวหลังจากนั้นก็วิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสะ
ครับ อ๋อ มีมามะ
มานีมามะพุทธสะสวาโหม
อา
พอจ่บสวาโหมวนมาที่วิรัทโยใหม่
อ๋อวน
ครับ
แต่การสวดจะได้ผลเนี่ยอย่าสวดแค่3จบหรือ9จบ
ขึ้นมาใหม่ อือฮึ
ให้เอานามบัตรใส่ที่มือแล้วสวดจนง่วงแล้วก็หลับไปเลย
อ๋อ
อืมเป็นทริคในการให้ตัวเองง่วงด้วยให้นอนหลับฝันดี
แล้ว
สวดไปเรื่อยๆไม่ต้อง
เวลาสวดเนี่ยจิตเราอย่าไปนั่งนับ1นับ2 นับ 3 จิตเราให้นึกถึงพระประธานองค์ใหญ่ๆ
ครับครับ ไปเรื่อยๆอ่าฮะ
อย่างเราสร้างภาพขึ้นมาว่าข้างหน้ามีพระประธานองค์ใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
เท่าตึก 3-4 ชั้น
อือฮึ
แล้วนั่งมองมาที่เราแล้วก็ยิ้มด้วยความเมตตา
อืม
ครับ
เราจะเกิดความรู้สึกปิติที่ได้เห็นพระพุทธองค์
อืม ปิติปลาบปลื้มครับผมอา
อืมครับ
พอเกิดความปิติปุ๊บสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเห็นผลดี
แล้วจากนั้นชีวิต step ต่อไปเป็นยังไงครับอาจารย์
step ต่อไปนี้เริ่มเจอปัญหาเรื่องสุขภาพครับ
ยังไงครับอาจารย์
สุขภาพเริ่มแย่ลงเพราะว่า โดนเรื่องโรคจอประสาทตาเสื่อมทางพันธุกรรมเข้ามาเล่นงานครับ
เป็นโรคเกี่ยวกับดวงตาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับโรคอย่างนี้เขาเรียกกันว่าโรคภาษาอังกฤษคือ Retinitis Pigmentosa หรือโรค
อือฮึ
RP
RP
จอประสาทตาเสื่อมซึ่งถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่บ้าน7คนนี้ตาบอดไป3จะค่อยๆบอดทีละนิดทีละนิดทีละนิดกับจนมองไม่เห็นในที่สุด
ครับ ตอนนั้นของอาจารย์เริ่มมีอาการยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ทำงานอยู่ที่บริษัทเสื้อผ้าเนี่ยเริ่มสังเกตดวงตาตัวเองแล้วว่ามันเริ่มแย่แล้วแล้วเลยไปตรวจโรงพยาบาลชั้นนำต่างๆที่เกี่ยวกับสายตาปรากฏว่าเขาบอกว่าเป็นโรคนี้
ครับ อืม
ก็เลยเริ่มคิดว่าถ้าเราอยู่เป็นลูกจ้างเขาต่อไปเราคงจะแย่แน่เราต้องฉีกตัวมาทำธุรกิจถึงได้มาทำเปิดร้านผ้าไหมที่สวนจตุจักร
อืม อ๋อ
อืมครับนี่เป็นเหตุผลหนึ่ง
อะฮะ
ครับ
พี่เอที่ทำไมต้องเปลี่ยนจากบริษัทประจำซึ่งรุ่งโรจน์อยู่แล้ว
อือฮึ
ครับ
กลับมาเป็นธุรกิจส่วนตัวซึ่งต้องมาเริ่มต้นใหม่
คือ คือหาช่องทางในการทำมาหากินของตัวเอง
ใช่ครับ
เพื่อให้เข้ากับสุขภาพตัวเองเพราะอาจารย์มองดูแล้วว่า
ครับผม
ต้องคือต้องเสื่อมลงเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับมันจะต้องบอดในที่สุดฉะนั้นถ้าเรายังเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยถึงแม้เราเก่งประการใดก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือน
อืม อืมยังไงเขาก็ไม่จ้างคน
ครับ
ตาบอด
ครับ
พิการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
ตอนนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ตอนนั้นตอนที่ออกจากบริษัทนี้ 80% แล้วครับ
ฮะ
คือมองเห็นได้
หมายถึงว่า
80%
แต่ก็มาทำเสื้อผ้าไอ้ผ้าไหมนี่ก็รุ่งโรจน์พอสมควรใช่ไหมอาจารย์
ก็เดือนหนึ่งก็รายได้ก็เดือนละแสนกว่าบาท
ครับ
ทำอยู่กี่ปีครับอาจารย์
ครับ ทำอยู่ได้เป็นปีก็ได้มาเป็นล้านแล้วสายตามันเริ่ม
อืม
drop ลงจนมองเห็นได้สัก 60%
อืม
มองเห็นได้60%
ฉะนั้นลายผ้าอะไรต่างๆมันเริ่มแย่ละเริ่มมองไม่เห็นเลยต้องยกธุรกิจตัวนั้นให้กับภรรยา
ครับ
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 อ๋อให้ภรรยาทำ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นคืออยากรู้ว่าแล้วชีวิตครอบครัวล่ะครับตอนนั้นเป็นยังไงครับอาจารย์
อืม
ก็มีภรรยาที่ทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วก็ ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยกัน
ออกมาพร้อมกันไหมฮะ
ใช่ครับ
เอามาพร้อมกันไหม
หรือว่าไงฮะหรือว่าตัวภรรยาเองครับ
ออกมาพร้อมกันครับมาทำด้วยกัน
อ๋อ
เข้าใจแล้วว่าที่พี่เอบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าเป็นคือหมอดูธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดาใช่ครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
หลังจากนั้นอีก1 ปีก็คือพอเราเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วเราดูแลลูกแล้วเนี่ยภรรยาก็เริ่มเปลี่ยนไป
ครับ อืม
ครับ
คือเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็ แอบไปคบคนอื่นที่ต่างจังหวัด
อืม
อืม
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่หักเหที่ทำให้ตอนหลังก็ทิ้งเราไป
ครับ
ทั้งตัว
อืม
อืม
เรากับทั้งลูกชายไป
คือภรรยาทิ้งไปมีสามีคนใหม่
ใช่ไปมีแฟน
อ๋อครับ
พร้อมเอาลูกชายไปด้วยเหรอครับ
ใหม่ ไม่ครับลูกชายอยู่กับผมครับตอนนั้นก็ประมาณ2
อ๋อครับ
ขวบ
โห รู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมอาจารย์ในชีวิตตอนนั้น
ตอนนั้นชีวิตก็ตกระกำลำบากหนักๆ
แล้ว
คือได้ข่าวว่านอกจากที่ภรรยาจะ
ไปมีสา
ไปมีสามีใหม่แล้วก็
มีใหม่
เงินทอง
คือเงินทองก็
เอาไปหมดธุรกิจเอาไปหมดเลย ตอนนั้นก็คือว่าเราไม่เหลืออะไรเลยเราเหลือแต่ลูก
ธุรกิจเสื้อผ้าที่ให้
ครับ
เอาไปหมดเลย
ภรรยาดูนี่ก็เอาเงินส่วนนั้นไป
ธุรกิจเอาไปหมด
ไม่
หนีไปเหมือน
อาจารย์
ใช่
ขออนุญาตถามนิดนึงว่ามูลค่านอตตันตอนนั้นเป็น
อือฮึ
ก็
หลักเท่าไหร่ฮะ
หลักหลายล้าน
หลักหลายล้านเลยทีเดียว
โอ้โหสมัยก่อนเยอะมากนะครับสลายล้านขนาดนั้น
20 กว่าปีก่อน
10 กว่าปีก่อนใช่ไหม
10 กว่าปีก่อนพรึบเดียวเท่านั้น
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับอาจารย์
นะฮะ
ก็รู้สึกเหมือนฝันไปเพราะว่าจากคนที่เคยมีธุรกิจมีเงิน
อือฮึ
แล้วก็วันหนึ่งพอหมดไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแย่แล้วก็ภรรยาก็ทิ้งไปแล้วก็ดวงตาตัวเองก็แย่
ครับ
คือมองเห็นน้อยลงน้อยลงเหลือณช่วงนั้นเหลือประมาณสัก 60% ครับแล้ว
ครับ
อือฮึ
ลูกก็ยังเล็กอยู่ยัง2 ขวบทำให้เราคิดไม่ตกว่าแล้วเราจะเดินไปทิศทางไหนของชีวิตดี
อืม ครับ อือฮึ
จนกระทั่งเคยคิดเกือบจะคิดสั้นด้วยซ้ำไปช่วงนั้น
ครับ ครับ คือความเครียดกดดันเข้ามาเยอะ
ชั่ววูบ ชั่ววูบครับ
ครับ
อาจารย์แล้ว ตอนนั้นคือ
ทุกอย่างมัน
ประเดประดังเข้ามา
ถาโถมขนาดนั้น
ถือได้ว่าเป็นบุคคลล้มละลายได้ไหมครับอาจารย์ตอนนั้น
ครับ ได้ครับตอนนั้นก็คือล้มละลายเลย
คือแทบจะไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ครับครับ
ภาระก็ยังมีลูกน้อยอีก2 ขวบ
2 ขวบ
2 ขวบอีกคนหนึ่งอยู่
แล้วก็ยังมี
แล้วก็มีคุณแม่ที่ว่าเริ่มป่วยก็อายุตอนนั้นคุณแม่ก็76ปีอายุ
อ๋อ โอ้
ครับ
76
ก็เป็น อายุเยอะพอสมควร
อ่า
ครับ
ครับ
โรคก็รุมเร้าคุณแม่เหมือนกันตัวเราก็ป่วยเป็นโรค
ใช่ครับก็เริ่มสุข
ก็
ประสาทตาเสื่อม
ใช่ครับ
เริ่มมองเห็นตอน
มองเห็นตอนนั้น 60%ด้วย
นั้น 60%
ใช่ครับ
ครับแล้วยังไงครับต่อครับ
ก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างสภาพจิตใจก็แย่
ครับ
นะครับไปไหนก็จะมีคนคอยถามเรื่องพวกนี้ซึ่งสภาพจิตใจเราแย่อยู่แล้วเวลาเรามาเจอปัญหาคนรอบข้างที่ถามแล้วช่วยเหลือเราไม่ได้
ครับ
เราก็จะซ้ำเติมให้จิตใจเราแย่ถึงขนาดที่ต้องอุ้มลูกแล้วก็ไป
อือฮึ
อยู่ไกลๆบ้านหน่อยเพื่อรักษาสภาพจิตใจไปเข้าวัด
ด้วยความเป็นห่วงของเพื่อนบ้านแล้วเจอคำถามพวกนี้บ่อยๆมันทำให้สภาวะจิตเราแย่ลงเรื่อยๆ
อาใช่ไงครับ ครับผมมัน
อาจารย์ก็เลยเปลี่ยน
เหมือนตอกย้ำตัวเองตลอด
ที่อยู่
ไปอยู่ที่ที่ว่าสภาพมันจะอยู่ในทำเลที่สภาพจิตทำให้เราดีขึ้น
เลยครับ ครับ
ครับ
ครับแล้วตอนนั้นสภาพการกินอยู่เราก็เปลี่ยนไปอย่างเคยมีเงินเคยกินดีๆก็ต้องนึกถึงลูกเพราะว่าลูกเองต้องกินนมผงอยู่
อ๋อ
ครับ
ครับก็โดยปกติมีเงินก็จะซื้อนมผงกองไว้10กว่ากล่อง
ครับ
ครับ
ครับแต่พอตอนไม่มีแล้วเนี่ย1กล่องจะมี2ถุงนะครับ ก็ใส่ถุงฟอยล์ชงให้ลูกกินเนี่ยก็ต้องประหยัดคือกินข้าวถุงหนึ่งแกงถุงหนึ่งกิน2มื้อเพื่อเก็บเงิน
อืม
อืม
มาซื้อนมให้ลูกกิน
ครับ
โอ้โฮ
กลางคืนก็นั่งแกว่งเปไปนั่งร้องไห้ไปคือมันเหมือนคนไม่มีทางออกชีวิตนะณช่วงเวลานั้น
ครับ
อืมอยู่อย่างงั้นนานแค่ไหนครับอาจารย์
แล้ว
เกือบประมาณ2เดือนที่ยังตัดใจไม่ได้เพราะว่าตอนที่เขาไปเนี่ยเราไม่ทราบสาเหตุว่าเขาไปด้วยสาเหตุอะไร
ครับ
เราก็คิดว่ามีปัญหาอะไรไม่สบายใจกลับไปจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยถึงได้ทราบ
อือฮึ
สาเหตุตรงนั้นว่า ไปติดพันตรงนั้น
ครับ
อืมไปติดพันผู้ชายคนอื่น
ครับ ใช่ทางเดียวที่เราทำได้ก็คือต้องตัดใจแล้ว
อื ม
ครับ
ก็ตอนนั้นก็คือต้องอุ้มลูกไปนั่งอยู่ตามโบสถ์
อาจารย์ตัดใจยังไงฮะวิธีการตัดใจของอาจารย์เลย
อือฮึ
คือตอนนั้นเนี่ยผมอุ้มลูกแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่วัดหลวงพ่อบทน้อยตรงศิริราชแล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปนั่งในวัดแล้วก็นั่งจ้องหลวงพ่อบทน้อย
อืม
ครับตอนนั้นก็ยังเห็นลางๆแล้วมันเหมือนกับมีเสียงเข้ามาทางจิตว่า
ครับ
ขอให้อดทนตั้งสติให้มั่นแล้วเดินต่อไป
เสียงนี้มาจากไหนครับ
อือฮึ
อาจารย์
เราก็ไม่รู้เพราะตรงจริงเรานั่งพิงประตูอยู่เนี่ยมีเรากับลูกอยู่2คน
อยู่ในโบสถ์เนี่ย2คนนะครับอาจารย์
อยู่ในโบสถ์
แล้วก็มี ต่อหน้าพระประธานถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็อยู่ดีก็มีเสียงบอกให้
ให้เรา
อดทน
อ๋อครับผม
อดทน นะแล้วก็ตั้งสติให้มั่นแล้วเดินต่อไป
อะฮะ
ตอนนั้นอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกขนลุกรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่คนธรรมดามาพูดอยู่ใกล้ๆเราเพราะว่าเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ตอนนั้นเราเห็น60เราก็มองแล้วไม่มีใคร
อือฮึ ตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนไหมอาจารย์
แล้ว
ใช่ณจุดนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนของผมว่าพอเราคิดขึ้นมาได้ว่าเอาละถ้าเรายังแย่อยู่อย่างนี้เนี่ยเรายังสภาพจิตใจยังลำบากอย่างนี้
ครับ
ลูกเราที่นอนอยู่ที่ตักกินนมเนี่ยจะอยู่ยังไง
ครับ อือฮึ
ครับ
แม่เขาไม่ดีไปแล้วถ้าเราเป็นพ่อเรายังทำตัวอย่างนี้อีกเหลวแหลกอย่างนี้อีก
อือฮึ
ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งลูกจะเป็นยังไงจะมี
ลูกจะเป็นยังไงใช่ไหม คิดถึงลูก
ครับ
อนาคตยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สู้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
แล้วลูกจะอยู่กับใครเรายัง
อือฮึ
ครับ
มีแม่ที่ป่วยอีก เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอาละถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่ามันจะมีก๊อกสอง
อาครับ
ครับผมบอกว่าขอ
<chuckles> เปรียบเทียบเสียเห็นภาพเลยนะอาจารย์นะ
อาๆครับ
ตอนนี้บอกขอก๊อกสองแหละ
อะฮะฮึดขอก๊อก
ครับ
ฮึดขึ้นมาครับผม
สองหน่อย ครับผมอือฮึ
ก็เลยฮึดกลับขึ้นมาอีกที
อืม
นะฮะ
ครับ แล้วจากนั้นพอฮึดกลับมาแล้วเนี่ยกลับไปที่บ้านอาจารย์เริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงครับอาจารย์
ครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนว่าเราจะทำยังไงให้มีเวลาพอที่จะไปศึกษาศาสตร์ต่างๆแล้วมาประยุกต์กับตัวเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูก2
อืม
ขวบเนี่ยติดเรามากเราก็ต้องเข้าไปกราบอาจารย์ที่โรงเรียนบ้านบอกขอให้ช่วยรับดูแลหน่อยเถอะเพราะว่าเราต้องไปผาดโผนตรงนี้ไปศึกษาศาสตร์ต่างๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ลูกก็ไม่ยอมติดเราก็ร้องไห้จะตามอย่างเดียว
อืมครับ อืม
ซึ่งช่วง
อืม
ครับ
ที่เราทิ้งลูกไว้อยู่กับ คุณครูปิดประตูเหล็กเขาก็พยายามเอื้อมมือมาจะ
คุณครู
หาเรา
มาหาเราแต่เราต้องเดินไปเพื่อที่ว่าจะไปขึ้นรถแล้วไปเรียนต่อไปตามสมาคมไปอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นเราก็น้ำตาตกคือมันเหมือนคนที่แบบ น้ำตาจะร่วงตลอดเราต้องมองขึ้นฟ้า
อือฮึ
เพื่อให้น้ำตามันไหลลงคอ
นะ
หลายคนอาจยังไม่เคยเข้าใจสภาวะน้ำตาตกใน
ครับผม
คือมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่
อือฮึ
คือต้องพยายามกั้นไว้ไม่ให้
กั้นไว้กัดฟันให้แน่นแล้วมองข้างบนเพื่อให้น้ำตามันไหลลงคอแล้วมันเหมือนกับกลืนน้ำตาลงที่อก
อือฮึ
นั้นชีวิตค่อนข้างสู้ก็คือว่าต้องดูแลลูกตีหนึ่งตีสองต้องลุกขึ้นมาชงนมให้ลูกกินครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ที่ภาระที่แบกอยู่ก็คือคุณแม่อีกข้างหนึ่ง
คุณแม่ที่ป่วย
ใช่ คุณแม่ก็ต้องดูแลคุณแม่หาข้าวให้แม่กิน7 ปีมานี้ก็ช่วงหลังๆที่หนักๆก็ต้อง อาบน้ำให้แม่เวลาคุณแม่ถ่ายเลอะก็จับคุณแม่พลิกแล้วก็เก็บอุจจาระเป็นก้อนๆใส่ถุง
อือฮึ
ครับซึ่งตอนนั้นอาจารย์เองตาก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว
ก็
ตอนนั้นเริ่มหนักหนักลงเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ทำได้ก็คือความรักในตัวแม่เรา
อาจารย์ทำได้ยังไงครับ
อือฮึ
ครับ
ครับคือผม
มีคำพูดของลูกด้วยนะ
ครับ
อืมคุณลูก
ที่ลูกถาม
ลูกอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณป๊าถึงทำได้อย่างงี้
เออ ต้องไปทำอะไร
ลูกตอนนั้นยังเด็กอยู่เขา
ใช่ไหม
ครับ
ก็พูดตามภาษาเด็กว่าพ่อเนี่ย ลำบากนะต้องดูแลอาม่าทั้งที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ดูแลเลยพ่อตาไม่ดียังต้องดูแลผมบอกว่าสิ่งที่ดูแลพ่อแม่เนี่ยหนูจำไว้มันเป็นบุญ
อือฮึ อือฮึ
ครับ
นะถ้าหนูทำตรงนี้ได้เนี่ยวันข้างหน้าหนูก็ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ถามว่าพ่อไม่เหม็นเหรอจับขี้เป็นก้อนๆผมก็ถามว่า
อืม ครับ
ผมก็ตอบเขาว่าพ่อก็เป็นคนพ่อก็เหม็นแต่ถ้าพ่อไม่ทำแล้วใครจะทำ
อือฮึ อือฮึ
ครับ
นะวันหน้าเนี่ยหนูไม่ต้องอะไรหนูดูการกระทำของพ่อว่าพ่อดูแลอาม่ายังไงแล้วหนูจงทำกับพ่อวันที่พ่อสู้ไม่ไหวแล้วพ่อแก่แล้ว
ครับ อืมก็เป็นการสอนลูกไปในตัวด้วยนะฮะอาจารย์
อืม อืม ครับ
ครับ
แล้ว
ผมว่า ค่อนข้างจะให้อะไรกับคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมรายการเราอยู่นั่นคือความกตัญญูกตเวทีจากลูกคนหนึ่งถึงคุณแม่
ใช่ครับ ในเวทีครับสำหรับ คุณแม่ที่ต้องมาดูแลคุณแม่ที่ป่วยดูแลตัวเองไม่ได้
ครับ ซึ่งตัวเองเองก็ตาไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่
คือบางคนตาดีๆยัง
ยังไม่ดูแลขนาดนี้ไง
เรารู้สึกว่า
ตอนนี้นะครับใครที่ดูผมอยู่เนี่ยถ้าคุณมองเห็นผมทางหน้าจอนะครับ
มันสะท้อนอะไรหลายอย่าง
ครับอือฮึ
คุณมีพ่อมีแม่อยู่
ฝากเลยครับ
ให้กลับไปดูแลด้วยนะครับวันนี้ท่านยังอยู่ดูแลท่านให้ดี
อือฮึ อ่า
ไม่ใช่กลับถึงบ้านแล้วเนี่ย เลิกงานกลับถึงบ้านแล้วแทนที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ยกโทรศัพท์คุยกับแฟนว่าที่รักกลับถึงบ้านแล้วนะ ทั้งที่แม่ข้ามฝาห้องไปก็ถึงแล้วไม่เคยถามพ่อแม่ว่ากินข้าวหรือยัง
อืม ครับ อือฮึ
ครับ
สบายดีไหม
อือฮึ
ครับ
ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะให้สำหรับผู้ที่มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านหรือว่ามีอยู่ต่างจังหวัดก็โทรคุยกันนิดนึง
ครับ ครับ
ถามสารทุกข์สุขดิบท่านบ้าง
ใช่
ท่านจะได้มีกระจิตกระใจหรือมีกำลังใจที่อยู่ต่อ
แค่ได้ยินเสียงลูกนะผมว่าน่าจะโอเคมากๆดีนะครับ
นะ รู้สึกดีใจ นะฮะ
เชื่อว่านี่จะเป็นแรงผลักดันหนึ่งพี่เอที่ทำให้อาจารย์ลุกขึ้นสู้
ใช่ครับ
แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตณจุดๆนั้นจากที่คือไม่มีอะไรเลย
อือฮึ อือฮึ
ติดลบจากศูนย์แล้วไปลบเพื่อกลับมาเป็นคนใหม่
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของอาจารย์บารมี ธรรมบันดาล หรือ www.horabaramee.com และ www.หมอดูแม่น .com รายได้ส่วนหนึ่งของอาจารย์บารมี ธรรมบันดาล สมทบเข้ากองทุนบอร์ดช่วยบอร์ด บอร์ดร่วมบุญ ลูกค้าท่านใดมีจิตอาสา พบเจอผู้พิการทางสายตา สามารถโทรมาขอรับอุปกรณ์คนตาบอดฟรี เช่น ไม้เท้านำทาง นาฬิกาเสียง แว่นตาดำ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ได้รับผลบุญโดยทั่วถึงกัน และขออัญเชิญบุญบารมีของพระศรีวลี เทพแห่งโชคลาภดลบันดาลให้ดวงรวยๆเฮงๆ มีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตท่าน สาธุ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเผยแพร่กองทุนบอร์ดช่วยบอร์ด บอร์ดร่วมบุญต่อไป ขอบคุณมากครับ